สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคนวันนี้จะมา Reaction เพลงใหม่ของ BUS Because of You Shine จะรีบไปไหนเพลงใหม่ของ BUS นะครับชื่อเพลงว่า Liar Official MV ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ก่อนจะไปฟังกันนะครับฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน 1 2 ป้าย Liar ที่ไหนอะ เฮ้ย ทุกคนโดนใส่กุญแจมือ วิอารันเท่นะ พีม โอ้โหจัดเต็มมาก นี่ส่งซิก เอาเลย เฮ้ยไม่ได้ ทำไมถึงโดนจับมาเนี่ย นี่แต่ละคนอย่างเท่ ถ้าสังเกตดีๆมาร์ค แขนอีกข้างหนึ่งจะไม่ได้ล็อกกุญแจไว้เนาะ โอ้ นี่โอ้โหคาบกุญแจไว้โอ้โหพีมโคตรเท่ มาร์ค วันนี้ขอเป็นพ่อมาร์คหนึ่งวันโอ้โห อย่างเท่ เปิดมาดีมากโอ้ภูทชัย นี่ เฮียภู โหทรงผมเน็กดีมาก ฮาร์ดก็เท่โอ้โหเอเอใส่แว่น นี่ โหคอปเปอร์ เนี่ยเสียงพีมเข้ากับเพลงนี้มากนี่แล้วดูจังหวะเลื้อยดิ นี่ขุนพลโห ใช้บ่อยอยู่นะท่าเนี้ย โหอลัน นี่จินวุกลุคนี้ดีมากโห นี่ลุกจังมาแล้ว เสียงโคตรเท่ กันคิวด้วย โอ้โหเสียงไทยอ่ะ โอ้โหชอบเสียงไทยมากชอบเสียงไทยมาก โอ้โหเน็กเย้ เสียงเท่อะ เนี่ยทรงผมเน็กโคตรดี นี่พีมโหดูดิ performance แต่ละคนดีมาก นี่เอเอ นี่ โห
ทำไมเธอคิดว่าไง ที่จะส่องเขาให้ได้
โทนดำนะเพลงเนี้ย
แค่อยากได้ฉันหรือแค่ค่าเวลา
โห โคตรเท่แต่ละคน นี่ขุนพล ท่าเต้นก็ ดีมาก
รักฉันขึ้นมาเขาจะทำยังไง
ชอบเสียงไทยกับบูเดชัยท่อนนี้ด้วย นี่เน็ก เล่นเวฟเยอะอยู่นะเพลงนี้เนี่ยดูดิโอ้โห แต่งโดยพี่ไฮใช่ไหม โอ้โหมาร์ค นี่มาร์คเลยมาร์คเลย โหมาร์คเท่จังวะโหเสียงมาร์คก็เข้ากับเพลงนี้นะมันดูเซ็กซี่ดีอะ เสียงมาร์คเซ็กซี่มาก แล้วต่อเดอะคอปเปอร์อะ โหโคราชเขาชอบร้องต่อกันเนาะ นี่ดูสายตาขุนพล เท่มาก เฮ้ยจังใส่แว่นเหรอ นี่ โหพีม มันเหมาะกับพีมมากกับเพลงเนี้ย จบด้วยคุณเหรอนี่ เพลงติดหูมาก ไลโอไล ชอบตอนและอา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  นะชอบตอนนี้ จบไปแล้วนะครับทุกคนโห ชอบมากอะ มากแบบมากๆอะ แต่ละคนเท่มาก เพลงนี้จะเป็น indoor 100%เลยเนาะ แต่ทุกคนเท่มากเท่จริงๆ ส่วนลูกมาร์คของผมนี่โอ้โห ผมแดงผมสั้นอย่างเท่ เสียงเซ็กซี่ดีมาก แล้วก็ชอบเสียงไทยอะเพลงเนี้ย รู้สึกไทยเสียงดีมากอะ พีมท่อนฮุกพีมก็ดี แรป3คนก็ดีเสียงจังนี่ยังคงเท่อยู่เหมือนเดิมเนาะ ขุนพลก็ดีตอนท่อน แล้ว นั่นน่ะ เน็กก็ดีดีทุกคนอ่ะเอท่อนของแต่ละคนน่ะดีหมดเพราะว่าเสียงทุกคนน่ะดีอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าจะให้เด่นจริงๆเพลงนี้ก็คงเป็นพีมแหละนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ